ลูกค้าก็มาจากเหนือเลยนะครับ จังหวัดน่านเลยนะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าที่นำรถมาทำการ recoat เคลือบแก้วเซรามิกนะครับผมมาไกลพอสมควรนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านำรถมา recoat นะครับ คันนี้ก็อายุก็สามปีกว่าๆแล้วนะครับผมลูกค้าก็มาจากจังหวัดน่านเลยนะครับผม ก็คันนี้ออกรถมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับผมลูกค้าก็นำมาการปกป้องเรื่องของสีอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ลูกค้าใช้งานไป อ่าจะเกือบสามปีนะก็อยากมาเพิ่ม layer นะครับของตัวเซรามิกก็นำคันนี้แหละครับมา recoat นะครับ ก็จะได้เพิ่มความหนานะครับ เห็นไหมครับเดิมๆเขาก็จะมีอันนี้ยังไม่เตรียมพื้นผิวอะไรนะครับ จะก็จะมีแบบมิติบ้างแล้วครับผมเพราะว่าเราเคลือบปกป้องชั้นสีแล้วนะครับผม แต่ทีนี้ ก็อยากให้อายุการที่ใช้นานแบบ ปกป้องเพิ่มขึ้นอีกก็คือนำรถมา recoat นะครับผมการ recoat คืออะไรนะครับ ก็คือนี่แหละครับ เราลงให้เหมือนเคลือบใหม่เลยนะครับผมก็สาม layer นะครับที่เราต้องปกป้องสีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็แถมด้วยสูตรพิเศษนะครับ ปกป้องชั้นแก้วเซรามิกนะครับผมตัวนี้เป็นสูตรคลีนลี่คาร์ของเรานะครับผมก็จะเห็นว่ารถถ้าไม่เคลือบนะครับรถอารมณ์จะไม่มีความวาวนะ มันก็ไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเคลือบแล้วเนี่ยพวกยางมะตอยต่างๆ ที่เป็นมลภาวะเนี่ยจะเกาะได้ยากขึ้นนะครับผม เพราะลูกค้า ก็อย่างว่านะครับทางภาคเหนือก็จะมีสายลุยนิดๆนะครับผมการที่เราเคลือบปกป้องไว้ก็ปกป้องเรื่องของมลภาวะนะครับมูลนกยางไม้ที่สำคัญนะครับ อตอนมานะครับขี้โคลนเยอะอยู่นะครับขี้โคลนพวกดินแดงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราล้างออกแล้วครับ ก็จะมีความ วาวอยู่นะครับล้อแม็กต่างๆ ก็มีมิติอยู่นะครับ ก็เปรียบเทียบได้ง่ายๆครับกับรถที่ไม่ได้เคลือบนะครับ กับเคลือบแล้วเนี่ย การที่เรามาทำการเตรียมพื้นผิวใหม่เนี่ยอารมณ์จะต่างกันนะครับรถที่เคลือบแล้วนี่ครับการที่เรามาเตรียมพื้นผิวผิวไอ้ที่เขาใหม่เนี่ยมันก็จะมีความวาวในตัวแล้วนะครับ ก็สรุปได้ง่ายก็คือเขาจะมี layer ของตัวเซรามิกเนี่ย มีความหนาอยู่แล้วนะครับ ยึดเกาะกับตัวสีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสองปีสามปีอ่ะเขาจะไม่หลุดออกนะครับเขาจะมีความหนาอยู่นะครับ แต่การที่เรามาเคลียร์พื้นผิวเตรียมพื้นผิวจะออกแค่บางๆนิดๆนะครับ เป็นรอยบนอ่า ชั้นแก้วเท่านั้นเองนะครับผมสังเกตไหมครับว่าตัวที่เราเตรียมพื้นผิวเนี่ย เราแค่เตรียมพื้นผิวตัวรักษาชั้นแก้วออกเท่านั้นเองนะครับผมแล้วเซรามิกที่ ยังยึดเกาะอยู่ใช่ไหมจะได้ความวาวความเป็นมิตินะครับผมอันนี้เราก็ยังเคลียร์ ปัญหาเรื่องของมลภาวะนะครับ ที่อาจจะยึดเกาะบ้างนะครับ เพราะว่าเกิดการจากการใช้งานนะครับ การใช้งานมันมีอยู่แล้วนะครับ ว่าอาจจะเป็นมลภาวะพวก คราบขี้ไคลที่มา ติดอยู่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่เคลือบ เซรามิกไปแล้ว อยากจะเอาคราบขี้ไคลออกเราเคลือบสีก็ได้ครับ เคลือบนานๆทีก็ได้ครับ ประมาณสามเดือนเคลือบทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วปีหนึ่งสักสองทีก็ยังโอเคอยู่ครับมิมิติมันก็จะได้นะครับ เพราะว่าเซรามิกเวลาเรา เขาเรียกว่า coat ไปกับตัวสีเนี่ยเขาจะยึดเกาะนะครับ ก็เหมือนกับกระจกเนี่ยนะครับ เวลาเราเคลือบไปเนี่ยมันก็จะมีการแบบขุ่นมัวคราบขุ่นอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเราเช็ดทำความสะอาดเนี่ย มิติเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ อารมณ์เดียวกันเห็นไหมครับ นี่พี่ช่างเราผมเตรียมพื้นผิวกันเห็นไหมมันจะมีความวาวนะครับ สีบอลก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรา coat เซรามิกเข้าไปเนี่ย อารมณ์จะฉ่ำขึ้นมานะครับ มีมิตินะครับ เราก็เช็คได้ได้ไงว่าเซรามิกเราจะยังอยู่นะครับ เราล้างรถเนี่ยเรารู้สังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นเม็ดน้ำกลมๆนะครับ เป็นนูนเหมือนโดนใบบอนนะครับเขาเรียกว่าสารไฮ super hydrophobic นะครับนะสารกลัวน้ำพวกนี้จะไม่เกาะรถนะครับนี่ครับ มองเข้าไปแล้วมิติเขาจะวาว ฉ่ำเป็นเนื้อแก้วนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะการที่เราเคลือบมันก็คือปกป้องชั้นนะครับ ตัวสีนะครับผมจะได้ความหนานะครับ ก่อนหน้าลูกค้ามานะครับ ผมก็ได้สอบถามว่าลูกค้าที่ หลังจากที่ลูกค้าเคลือบนะครับว่า นำรถไปเคลือบอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าไม่ได้เคยเคลือบอะไรเลย ก็คือ แค่ล้างรถอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เคลือบแว็กอะไรเลย ก็เลยก็เลยบอกว่า ลูกค้าจะ ไม่ได้เคลือบไม่รักษาก็เลยใช้ถึงสามปีก็เลยนี่แหละครับ เป็นเหตุที่ว่าลูกค้าต้องนำรถมา recoat นะครับผมก็ recoat ก็คือนี่นะเราเปิดหน้า ชั้นรักษาชั้นออกไปก็เซรามิกเนี่ยก็ยัง มีอยู่คือจะได้ความหนาของตัวเซรามิกมีความวาวอยู่ครับอารมณ์เดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่เราเคลือบแล้ว เวลาเราเคลียร์เปิดพื้นผิวไอตัวรักษาชั้นออกเนี่ย ความวาวก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ถามมาที่ว่าต้องไปเติมทุกสามเดือนหกเดือนไหมครับ ต้องบอกว่าไม่มีความจำเป็นนะครับ ถ้าเราเคลือบแก้วแท้สารซิลิก้าหนาแน่นนะครับ อย่างลูกค้าเนี่ยไม่เคยเคลือบสีเลยนะครับ แต่ถ้าอยาก การดูแลนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยปีหนึ่งสักสองครั้งก็ยังดีนะครับเคลือบ เคลียร์คราบขี้ไคลที่ ติดหน้าเซรามิกเนี่ยให้มีความวาวขึ้นมาก็โอเค อันนี้ลูกค้าไม่ได้เคลือบก็จะเห็นว่าเวลาเรามา recoat เนี่ย เนื้อเซรามิกเนี่ย ก็ยังมีความวาวอยู่มีความใสอยู่นะพี่ช่างผมเตรียมพื้นผิวมาเห็นไหมมีมิติมีความฉ่ำนะครับ นี่ก็เลยบอกว่าถ้าเราเคลือบเซรามิกแท้สารซิลิก้าหนาแน่นไม่จำเป็นต้องไปทุกๆสามเดือนหรือหกเดือนนะครับผมเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่เคลือบ ธรรมดาแบบสารซิลิก้ามันเป็นน้ำยากึ่งแก้วประมาณนี้ครับมันเคลือบเงาอยู่ครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่ามันมีหลายแบบนะครับ สารซิลิก้าเนี่ยเรซิน ค่ะเรซินไม่ว่าจะเป็นกึ่งแก้วนะครับ พวกต่างๆก็ทำให้เงาได้มันเหมือนเคลือบครั้งแรกมันจะเงานะครับมันจะวาวเพราะเราเตรียมพื้นผิวแต่อายุการใช้งานเนี่ยมันจะสั้นนะครับปีหนึ่งก็หมดแล้วต้องไปเติมบ่อยหรือว่าทุกสามเดือนแบบนั้นน่ะหกเดือนต้องไปเติมบ่อยๆนะครับแต่ของเรานี่ต้องบอกว่าสูตรรักษาชั้นแก้วนะครับ เคลือบสาม layer หนาๆให้เลยนะครับแล้วก็ layer ที่สี่ก็คือ ปิดหน้าเซรามิกที่หนึ่งเป็นตัว top coat นะครับเพื่ออายุให้การใช้งานเนี่ยให้มันนานยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลูกค้าดูแลที่แตกต่างกันไปนะครับคันนี้ต้องบอกว่าไม่เคยเคลือบเลยนะครับไม่เคยเคลือบแว็กเลยนะครับ ก็คือเคลือบกับศูนย์ของเราก็สามปีที่แล้วก็เห็นว่า คราบแมลงที่มันจะควรจะเกาะมันก็เกาะน้อยขึ้นนะครับเพราะว่ามันมี ทำให้ผิวไอตัวกันจังต่างๆสีเนี่ยมันมีความลื่นนะครับมลภาวะก็เกาะได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ท่านที่ไม่ดูแลก็ ยังทำให้รถเนี่ย สีสวยอยู่ก็มีมิติอยู่ก็โอเคครับก็ต้องบอกว่าง่ายๆนะครับว่าการเคลือบเซรามิกเนี่ยทำให้มิติมันวาวขึ้นปกป้องขึ้นแล้วก็ทำให้สีใสขึ้นนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากมา recoat ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับอันนี้สามปีนะครับลูกค้าอยากสองปีอยากมาเพิ่มก็ได้สามปีก็ได้เพิ่มก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่อายุการใช้งานที่น้ำยาที่เราเคลือบไปเนี่ยการันตีได้เลยว่าสี่ปียังมีมิติสวยงามเสมอนะครับผมโอเคครับขอบคุณลูกค้าที่มาจากน่านนะครับผมก็คลีนลี่คาร์ของเราก็มุ่งเน้นนะครับว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับ ให้ผลงานออกมาสวยทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณในการติดตามชมคลิปของเรานะครับคิดถึงกับแก้วก็อย่าลืมนึกถึงคลีนลี่คาร์นะครับสวัสดีครับ